ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมช่วง Black Desert นะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่จริงๆแล้วเคยมีคนขอมานานแล้วนะครับ ได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง ผมเพิ่ง มีจังหวะทำแล้วก็ พอดีช่วงนี้ติด เกม Helldive ด้วยนะครับ Helldiver 2 เนาะก็ ลงไปนัวแมลงลงไปนัวหุ่นยนต์มา ทีเนี้ยไอ้คลิปเนี้ยคือมีคนเขา ถามมาเรื่องของการที่แต่ก่อนนะผมเคยพูด เรื่องหนึ่งคือเราสามารถ AFK นะครับการ AFK ของเราเนี่ยสามารถสร้างเงินได้นะสร้างเงินในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าในเกมอะเนาะไม่ใช่เงินในชีวิตจริงอะนะครับ ก็การ AFK ของเราเนี่ยสามารถสร้างเงินได้ โดยเงินเนี้ยมันจะได้มาจากการที่เราจะต้อง บริหารจัดการโหนดนะครับ แล้วก็วางแผนโหนดให้มีประสิทธิภาพ ซึ่ง การหาเงินจากการทำพวกนี้มันได้ หลากหลายกรณี ผมจะยกเคสให้ดูประมาณ2เคสละกันนะครับ แล้วก็มีแบบเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพกันเนาะว่า หลักคิดอันเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆต้องทำตาม 100% นะครับให้เป็น adapt ไปละกัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในหลายๆอย่างที่เพื่อนๆเผชิญเนาะต้องใช้คำนี้นะครับ อ่ะ เอาอย่างนี้ เริ่มกันที่อันแรกนะครับ ตัวระบบนะ ระบบในที่นี้คือระบบการที่เรานะหรือเพื่อนๆนะครับ ผู้เล่นทุกคนเลย นะฮะที่ต้องมีก็คือการเชื่อมโหนดนะครับการเชื่อมโหนดการเช่าโหนดนะ ลงทุนฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไอการเช่าโหนดเนี้ย แต่ละโหนดเนี่ยมันจะมีทรัพยากรแตกต่างกันอย่างโหนดนี้จะสามารถผลิตมันฝรั่งได้ผลิตเนื้อไก่ได้ใช่ไหมครับ อย่างอันนี้ก็เช่นกันอันนี้ก็เนื้อไก่มันฝรั่ง ถ้าเป็นอันนี้ก็จะผลิต ตัวมันฝรั่งได้แต่ถ้าเป็นโซนตรงนี้จะเป็นแร่เหล็กแร่ทองแดงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไอ้พวกนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะแบบว่าศึกษาได้แล้วก็ลองวางแผนดูหรือจะมีในส่วนของ เรียกว่าคู่มือการผลิตนะคู่มือการผลิตเช่นสมมุติว่า ไอเทมชนิดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องหา ไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างมันฝรั่งเมื่อกี้นะครับ สมมุติว่าเรากำลังอยากได้ มันฝรั่งสมมุติเรามาค้นหาในคู่มือการผลิต เราก็จะเจอมันฝรั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะบอกว่ามันฝรั่งเนี่ยมีสถานที่เก็บที่ไหนบ้างนะครับ สถานที่การสำรวจฟาร์มอีกอบันทลีฟาร์มบันทลีฟาร์มโลเกียฟาร์มฟินโตอย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือมันฝรั่ง หรือเพื่อนๆอยากได้ แร่ ทอง อย่างเงี้ยนะครับแร่ทองก็จะมีแร่ทองทองคำขาวทองคำแดง สมมุติเราอยากได้แร่ทองคำขาวเราก็กดไปเขาก็จะบอกว่ารวบรวมได้จากไหนก็ขุดแร่ขุดอะไรแล้วมีการ สามารถเก็บจากโหนดได้ไหมเนี่ยเขาก็อธิบายอยู่นะครับสร้างฐานการสำรวจสร้างปรักพังนู่นนี่นั่น ตรงนี้เพื่อนๆก็ไปหา นะครับเวลาได้มายกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นคำว่าซากปรัก หักพังหมู่บ้านกริสใช่ไหม เราก็สมมุติเราไม่รู้นี่ว่าอยู่ตรงไหนเรากด M ขึ้นมาจากนั้นกดไปที่มุมซ้ายนะครับมุมซ้ายเป็น ซากปรักแบบนี้นะครับแล้วพิมพ์ปุ๊บค้นหา ก็จะโชว์ขึ้นมา อย่างเงี้ยเนาะเมื่อกี้เขามีคำว่าหมู่บ้านกรีซใช่ไหมเราก็คลิกไปหมู่บ้านกรีซอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะพามาตรงนี้เราก็สามารถดูได้นี่ไงเห็นไหมก็จะมีแร่ทองคำขาวอยู่นะครับซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆสามารถศึกษาได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากการค้นหาตรงนี้ได้ เมื่อเราเจอนะเมื่อเราเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำอาหารนะครับ life skill นะ life skill การทำอาหารเช่นคุณต้องทำเบียร์ในการให้คนงานดื่ม นะเพราะว่าเราต้องมีคนงานอะเนาะทำเบียร์ให้คนงานดื่มแล้ว เอาเบียร์ส่วนเกินมาขายลงตลาดนะก็ เราสามารถที่จะเปิด ตลาดดูนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนี่เบียร์ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในตลาดมีการขายอยู่อย่างอันนี้เบียร์สดชื่นใจก็ 6,000 นะราคา 6,000 ขาย เท่านี้อ่ะสมมุติขาย 2,000 เพื่อนๆก็ได้13ล้าน คือเงินมันไม่ได้เยอะนะครับสำหรับสายพวกอย่างเงี้ยแต่ว่า อย่างน้อยอ่ะสำหรับคนที่แบบเปิดคอมทิ้งไม่ได้ทำอะไรมันก็ได้เงิน นึกออกไหมสาย life skill อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไปสร้างตัวที่ทำ life skill ได้เพื่อนๆเก็บมันฝรั่ง ไปเยอะๆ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 อ่ะอย่างเงี้ยเก็บไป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 เสร็จมันฝรั่งก็จะเยอะมากนะครับเพื่อนๆก็จะมีมันฝรั่งเยอะมากซึ่งมันฝรั่งของเพื่อนๆ ก็อย่างเงี้ยผมมีอยู่ 180,000 ก็เอามาทำได้เรื่อยๆนึกออกไหมเราก็ทำเบียร์ได้เรื่อยๆหรือ เอามันฝรั่งไปเป็นวัตถุดิบอื่น ไปแปลงเป็นแป้งนะไปแปลงเป็นแป้งเอาไปทำอาหารชนิดอื่นๆก็ได้ นึกออกไหม อะไรที่เอามันฝรั่งมาทำได้ก็เอาไปทำแปลงสภาพไปเรื่อยๆแล้วก็อัปเกรดมันขึ้นอัพไปเรื่อยๆกลายเป็นอาหารที่มีราคาแพงขึ้นเป็นอาหารที่สามารถนำไปทำ กล่องราชวังได้นะครับกล่องอาหารราชวังเพื่อที่จะเอากล่องอาหารราชวังไปขายให้กับราชวังนี่คือ pattern แรก นะนี่คือ pattern แรกเพื่อนๆก็วางแผนไปดูใน Google ก็ได้นะครับที่คนเขาแนะนำเรื่องของการทำเรื่องของอาหารเนาะเขาก็จะแนะนำเรื่องของ node ในเชิงของทะเลทรายที่จะมีการมาเชื่อม node มะเดื่อมาเชื่อม node โป๊ยกั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เอาไว้ทำอาหารเซตใหญ่ๆพวกเนี้ยเทฟอย่างเงี้ยจันเทศอย่างเงี้ยนะก็เอามาสามารถทำได้ พวกนี้นะครับเป็นหนึ่งใน ตัวอย่างแรกแล้วกันที่อธิบายเพื่อนๆเห็นภาพเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำกล่องอีกเช่นกันที่จะได้รายได้เยอะๆที่เพื่อนๆอาจจะเห็นในกลุ่มที่มีการ โชว์เรื่องของการเก็บสะสม กล่องไม้กล่องแร่กล่องต่างๆนะครับที่เป็นกล่องการค้าเนาะเนี่ยที่มีหน้าตาเป็นกล่องประมาณอย่างเงี้ยแล้วเอากล่องพวกนี้ไปขาย ยัง อีกฟากทะเลนะโดยส่วนใหญ่เขาจะมาเริ่มกันที่บางคนเขาก็จะมาเริ่มที่นี่นะบาเลนเซียนะครับ แล้วก็จากบาเลนเซียเนี่ยโอ้โหเขาก็ข้ามน้ำข้ามทะเลนะเชื่อม node ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่มูดินนัมโพนะครับข้ามมาเลย เพื่อเอากล่องเนี่ยมาขายระยะไกล จากกล่องละ 300,000 อาจจะกลายเป็นกล่องละ 6-7 แสนได้เลยนะครับกำไรเท่าตัวเลยนะเอามาขายเนี่ยกำไรเท่าตัวเลยก็ทำเงินได้ดีก็เห็นมีคนขายเอากล่องมา 2-3 แสนขายไปนะ 2-3 แสนใบนะกล่องเนี้ยเอามาขายไปได้เงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน คือซื้อของนู่นนี่นั่นได้อย่างเต็มที่เลยสบายเลย อันนี้ก็เกิดจากการวางแผนนะครับก็น่าจะเกิดจากการวางแผนน่าจะเกิดจากการที่แบบนู่นนี่นั่นแต่ เขาไม่ได้เชื่อม node แล้วใช้งานอย่างนั้น 100% หรอกครับเพราะว่าถ้าเชื่อม node แล้วผลิตแบบนั้นมันไม่ทัน นะจะมีกล่องเป็นแสนๆเนี่ยบางทีมันไม่ทันเพื่อนๆต้องดองของไว้เยอะมากก็คือต้องผลิต node มาตั้งแต่แรกๆแล้วคือไม่เคยไม่ยุ่งกับแม่งเลยอะ่ะแล้วค่อยมาใช้งานมันทีหลังอย่างเช่นผมเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมต้นมะพร้าว 140,000 นี่คือ 140,000 เองนะผมไม่ได้ยุ่งกับการทำต้นมะพร้าวเลยนะครับไม้มะพร้าวนี่คือแทบไม่ได้ยุ่งกับมันเลย มีอยู่ 140,000เราก็สามารถที่จะ เรามี 140,000 แล้วก็ให้คนงานทำกล่องมะพร้าวนะครับกล่องทำไปทำไปกล่องมะพร้าวราคาเท่าไหร่เอง เห็นไหมราคา 5,000 ตั้งต้น 5,000 เอาไปขายที่นู่นผมให้เต็มที่เลยก็ประมาณ 20,000 นะครับ 10,000 20,000 เท่านั้นแหละ ไม่ได้มากไปกว่านั้นหรอกแต่พอไปขายแล้วอะ ในรูปแบบหนึ่งก็คือ เราได้เงินไงเราขายได้เงินเราทำมาก้อนหนึ่งกองหนึ่งแบบกล่องเยอะๆเป็นแสนๆกล่องแสนๆกล่องเอาไปขายทีนึงมันก็ได้อยู่ตราบใดที่ผมออนไลน์คนงานผมก็ยังทำกล่องไม้มะพร้าวไปเรื่อยๆนึกออกมาในแสนอันเนี้ย มันก็จะกลายมาเป็นกล่องไม้กี่อันไม่รู้หรอก ก็ปล่อยมันทำไปเพราะว่าณตอนที่เขากำลังทำอยู่ มันก็จะมีคนงานคอยตัดมะพร้าวให้นะครับตัดไม้มะพร้าว ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆจะมองเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าไหมเราเอาไปขายมันคุ้มกว่าไหมนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง ความคุ้มไม่เหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้ เมื่อกี้เราทำไม้มะพร้าวใช่ไหม อ่ะ ผมพิมพ์ไปว่าพร้าว นะครับผมพิมพ์ไปว่าพร้าว ไม้มะพร้าวเนี่ย ตอนเนี้ยมีคนเอามาลงขาย นะมีคนเอามาลงขายประมาณ เป็นหมื่นอะเนี่ยเป็นหมื่นชิ้นนะครับเป็นหมื่นชิ้น สมมุติว่าผมมีเมื่อกี้ผมมีเป็นแสนเลยแล้วผมเอามาลง 5,000 ผมมาลง 5,000 ผมจะได้อยู่ประมาณ13 ล้านนะครับผมมาลงอยู่13 ล้านแต่ ถ้าเพื่อนๆคำนวณสมมุติเพื่อนๆคำนวณตัวเลขออกมานะครับไม้มะพร้าวจาก 100,000 ชิ้นเนี่ยเอามาขายเนี่ย ตัวนี้ผมอาจจะได้เงินอยู่ประมาณ100 ล้าน สมมุติยกตัวอย่างผมอาจจะได้เงินอยู่ประมาณ100 ล้านแต่ถ้าผมเอาไปทำกล่องมะพร้าวในจำนวน 100,000 นะเท่ากัน 100,000 จะได้กล่องมะพร้าวอาจจะได้ประมาณหลักหมื่นกล่อง หรือ 30,000 กล่องหรืออะไรก็ตามแล้วผมเอาไอ้กล่องเนี้ยไปขาย ผมอาจจะไม่ได้100 ล้านนะผมอาจจะได้แค่ประมาณ70 ล้าน80 ล้าน แต่ นะครับแต่ผมได้เงินเลย นึกออกไหมผมได้เงินเลยตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องดูตลาดคือถ้าเพื่อนๆจะเป็นแบบว่านักการค้าด้วยนะเป็นนักวางแผนแล้วเป็นนักการค้าด้วยเพื่อนๆจะต้องดูตลาดด้วยครับว่าณตอนนี้ ขายเป็นส่วนลงเป็นส่วนประกอบลงไปอ่ะนะครับขายเป็นวัตถุดิบลงไปหรือเอาไปผลิตอ่ะอันไหนคุ้มค่ากว่ากันตรงนี้คือการจัดสรรนะ อันนี้คือการจัดสรรไม่ได้หมายความว่าโอ้ยทำกล่องแล้วรวยนะไม่ใช่เพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำกล่องแล้วรวยเนี่ย บางคนนะครับต้องใช้ว่าบางคนหรือหลายๆคนเนี่ยการทำกล่องของเขาอ่ะมันเป็นรูปแบบของการที่เขาเช็คตลาดแล้วนะอย่างเช่น แร่ทองแดงอย่างเงี้ยสมมุติเพื่อนๆดูนะแร่ทองแดงอย่างเงี้ยราคา 2,400 นะครับราคา 2,400 2,600 เพื่อนๆเอามาทำเพื่อนๆเอามาเป็นส่วนผสมในการทำแท่งทองเหลืองอย่างเงี้ย นะแท่งทอง แท่งทองสำริดอย่างเงี้ยเอามาทำเป็นแท่งทองสำริดเพื่อนๆตั้งต้นทุนอ่ะมันประมาณ 2-3 หมื่น นะครับ เราลงทุนไปประมาณ 2-3 หมื่น เราสามารถ นำมาผลิตตัวอันนี้ 78,000 ได้แต่เราก็ต้องไปดูวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งว่าวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งอ่ะราคาเท่าไหร่มันคุ้มค่ากันไหมแล้วก็คำนวณออกมาซึ่งถ้าสมมุติมันไล่ไล่กันหรือมันไล่เลี่ยกันนะครับใช้คำว่าไล่เลี่ยกันเพื่อนๆอาจจะมองในเชิงว่าถ้าฉันเอามาทำเป็นแท่งทองสำริดแล้วฉันเอามาขายกว่าฉันจะได้ตังค์สมมุติเพื่อนๆมีแท่งทองสำริดประมาณ 5,000 อันนะครับ500เนี่ย จะได้ทั้งหมด39ล้านใช่ไหม 1,000 อันก็จะได้80 ล้านผมตีไป80ล้านกลมๆเราก็จะได้80ล้าน5ครั้งก็เอา80คูณ5ก็จะเป็นจำนวนเงินออกมาใช่ปะ อันนั้นอะกว่าคนจะซื้อเพื่อนๆมี500เพื่อนๆก็ต้องคอยลงขายเรื่อยๆนะครับเพราะมันลงได้ทีละ500เพื่อนๆมี 1,000 อัน เพื่อนๆก็ต้องมากด2ครั้งเพื่อนๆมี 10,000 อันเพื่อนๆก็มากด ตามจำนวนอะแล้วก็ต้องคอยดูว่าเอ้ยขายออกหรือยังขายออกหรือยังมาเช็คเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเพื่อนๆไปทำเป็นกล่องกล่องอาจจะได้กำไรน้อยกว่า แต่ผลิตเรื่อยๆนะระหว่างทางเขาก็ทำของเขาไปคนงานก็ทำของเขาไปผลิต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 พอผลิตได้ถึงจุดหนึ่งนะครับผลิตได้ถึงจุดหนึ่งอาจจะแบบ 30,000 40,000 50,000 กล่องเพื่อนๆเอาไปขาย กำไรอาจจะได้น้อยกว่าการขายลงตลาดแต่เพื่อนๆได้ตังค์เลยเก็ตป่ะความต่างมันอยู่ตรงนี้นะครับความต่างมันอยู่ตรงนี้แล้วความผันผวนของตลาดส่งผลต่อกำไรของกล่อง ถ้าตลาดนะตอนนั้นเช่นยกตัวอย่างแท่งทองสำริด ตอนนั้นมีแต่คนต้องการแบบโอ้โหราคาดีมากขึ้นไปเป็นแสนๆเป็นแบบหลักแสนเลยแพงสุดๆเลยตอนเนี้ย ตอนนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องทำกล่องทองสำริดก็ได้นะครับเพื่อนๆก็เอาทองสำริดมาขายลงตลาดเลยเพราะความต้องการของลูกค้ามันเยอะ คนส่วนใหญ่ที่เขาเอามาโมเป็นกล่องนะครับเพราะบางทีอ่ะคนมันไม่ได้ต้องการและเขามีทรัพยากรนั้นเยอะเขาก็อยากจะเอาทรัพยากรนี้ไปแปลงสภาพให้มันสามารถทำเงินได้นะยกตัวอย่างอย่างย้อนกลับไปเมื่อกี้ไอ้แร่ทองแดงอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูดิ แร่ทองแดงอย่างเงี้ยเพื่อนๆมีอยู่เป็นหมื่นอ่ะสมมุติเพื่อนๆมีเป็นหมื่นเพื่อนๆจะเอาแร่ทองแดงไปทำอะไรวะ นึกออกไหมมันไม่ได้ประโยชน์อ่ะมันเอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอ้ยเรารู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรเราอาจจะกว้านซื้อตลาดเลยด้วยซ้ำถ้าเราคำนวณมูลค่าหรือต้นทุนมันนะครับพวกนี้คือสิ่งที่ ถ้าจะมาสายเรื่องของการวางแผน AFK ต้องคำนวณหน่อยนะอาจจะต้องมีการคำนวณหน่อยแต่ถ้าไม่คิดอะไรนะมองในเชิงแบบเอ้ยไม่ได้คิดอะไรแบบช่างมัน ทำไปเรื่อยๆปล่อยเซอร์ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมีวัตถุดิบก็ทำมีของก็ทำเก็บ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 ครบ1ปีขายทีนึงแบบนี้ก็ได้นะครับคิดในเชิงนี้ก็ได้ไม่ได้มองตลาดไม่ได้มองอะไรเงี้ยก็ใช้รูปแบบของการฝึกการฝากประจำนึกออกไหมเหมือนการฝากประจำเช่นเราอาจจะหาเงินมาแล้วก็ ถ้าเรามีตังเราอาจจะเอาเงินไปถลุงเรานึกออกไหมเรามีตังเราอาจจะเอาเงินถลุงเราก็อาจจะเอาเงินเนี่ยไปแปรสภาพไปเป็นวัตถุดิบมาก่อนแล้วก็ค่อยสะสมวัตถุดิบไปคือมันอาจจะขาดทุนแหละถ้ามองในเชิงบางทีอ่ะมันอาจจะขาดทุนหรือคุณอาจจะโชคดีก็ได้ว่าได้กำไรเยอะมันตอบไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเรื่องของในอนาคตแต่ถ้าระหว่างทางเพื่อนๆวางแผนการลงทุนในตรงนี้ไว้ node ไหนมันขุดได้ node ไหนมันอะไรได้ไอ้อย่างเงี้ยอย่างผมขุด node แร่สังกะสีแร่ทองคำขาวแร่สังกะสีผมเอาไปทำอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนึกออกไหมแต่แร่ทองคำขาวผมต้องใช้ เราก็ สามารถเนี่ยแล้วไปดูแร่ทองคำขาว นะครับเรามาดูราคาแร่ทองคำขาวเนี่ยเงี้ย 41,000 41,000มีคนจองอยู่ 58,000นะ แล้วคุณดู แร่ทองคำ แร่ทองคำขาวผมขนาดขุดมาขนาดเนี้ยผมยังมีอยู่แค่นี้เลย เรายังมีอยู่แค่ 4,000 5,000 น่ะ สมมุติผมขาย 1,000 ผมขายได้5ครั้งผมได้ทีละ45 ล้านผมจะขายไหมอ่ะ เพราะผมก็ต้องใช้ เก็ตป่ะเพื่อนๆเก็ตใช่ไหมผมก็ต้องใช้ผมก็ต้อง เก็บ ขาย2อันขาย 2,000 ผม90 ล้าน ประมาณ100 ล้านอ่ะตีไปเกือบ100 ล้าน ก็ได้แค่นั้นอ่ะก็ได้แค่นั้นอ่ะขาย 5,000 ผมมีอยู่ 5,000 ผมยังเพิ่งจะได้200 ล้าน200 ล้านผมวิ่งไปฟาร์มแป๊บเดียวถูกไหมแต่ว่าแร่ทองคำขาวทำไม มันถึงต้องการมันถึงต้องใช้เพราะมันมี เอาไปทำเรื่องของอเวกม้าเรื่องของอะไรเงี้ยไอ้พวกอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถจะเช็คได้และอย่างที่บอกไงครับว่าถ้าเพื่อนๆรู้จุดรู้แหล่ง นะรู้จุดรู้แหล่งเพื่อนๆสามารถที่จะแบบ ขุดได้เต็มที่ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยแร่ทองคำขาวอยู่เนี่ย อันนี้ก็มี ขุดง่ายด้วย แต่ว่าต้องลงทุนโหนดนี้นะ แล้วก็มาขุดอันนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ต้องมีคนงานนะ เนี่ย ผมมีคนงานผมก็เอาคนงานมาขุด อย่างเงี้ยแร่ทองคำขาว ใช้อ่ะ ใช้ไงใช้เยอะ ใช้เยอะ อันนี้ก็ขุดอันนี้ จะได้แร่ทองคำขาวไหมไม่รู้ แต่ว่าเราก็ส่งคนมาขุดเรื่อยๆ ไอ้ตรงนี้เรา มันเป็น อะไรอ่ะ เป็นสังกะสี ใช่ไหมเป็นแร่สังกะสี แล้วก็เช็คตลาดเดว่า เฮ้ย แร่สังกะสี เนี่ย แล้วถ้าคนต้องการเห็นไหมคนต้องการแร่สังกะสี 1,000ผมได้6 ล้าน แต่ผมจะมาขายไหมอ่ะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆ6 ล้านโดนหัก ใช่ไหม เนี่ยแร่สังกะสีผมมีประมาณ 10,000 กว่า อย่างเงี้ย ผมก็อาจจะเอ้ยปล่อยให้ก็ได้อะปล่อยก็ได้ ปล่อยให้ อันนี้ไป เขาเอาไปทำอะไรไม่รู้ แต่ก็ปล่อยให้เอาไปทำ เนี่ยออกมาหรือว่า แร่สังกะสีเอาไปผลิตเป็น แท่งทองแดง แท่งทองเหลืองแท่งอะไรเงี้ยต่อในอนาคตได้หมด แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้แหละอย่างที่บอกนะให้ดูภาพนะครับ ให้เห็นภาพ ฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังคิดเรื่องของการวางแผนเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณ seriously มากๆนะครับ ก็ต้องคำนวณนะ เปิด Excel ขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้การคำนวณนะครับ บางอย่างได้เงินเลย บางอย่างใช้เวลา นะ บางอย่างได้เงินเลย บางอย่างใช้เวลาแบบต้องดูตลาด ต้องดูความขึ้นลงอะไรแบบนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดเลย คุณสามารถเปิดคอมทิ้งไว้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะการเปิดคอมทิ้งไว้ จะทำให้การผลิตพวกนี้ไม่ขาดช่วงนะ เพราะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสั่งผลิตไว้แล้วเพื่อนๆออฟไลน์ไปนะครับ ปิดคอมไป คนงานหยุดทำงานนะครับ งานหลายๆงานเขาจะหยุดทำงานแล้วเขาก็จะ stop ไว้ แล้วพอเพื่อนๆออนไลน์เขาก็จะค่อยกลับมาทำงานใหม่ มันจะเป็น pattern ประมาณนี้นะครับ หรือบางทีบางอันเนี่ยโอ้โหพอเราเข้าเกมมาทีเราก็ต้องมากดคนงานเนาะแล้วก็บอกว่าทำซ้ำทั้งหมดกดตรงเนี้ยนะครับ แล้วคนงานก็จะทำงานตึ้งๆๆๆของเขาไป ไหนจะเรื่องของ ถ้าเปิดออนเปิดทิ้งก็ต้องอาจจะต้องมีกระเป๋าตระกูลที่ใส่อาหาร ในส่วนของอาหารคนงานนะครับไม่ว่าจะเป็นนกย่างไม่ว่าจะเป็นเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนงานดื่มและกินด้วยอัตโนมัติเพื่อนๆไม่ต้องไปยุ่งกับเขามาปัจจุบันสบายขึ้นมากนะครับสำหรับสาย AFK แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งคอยกด มานั่งคอยกดคอยกดให้คอยกดให้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เอาของไปวางไว้รอไว้อัตโนมัติเขาเก็บเขาหยิบกินของเขาเอง easy อันนี้ดีมากนะครับก็ลองดูนะกันลองดูลองศึกษาดูนะครับกับเรื่องตรงนี้ บางทีบางอันมันดีบางอันมันไม่ดีนะ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับสาย AFK ที่บางคนอาจจะอยากลองหรืออะไรยังไงก็ลองเล่นดูได้นะครับแต่บอกเลยว่าไม่ค่อยกำไรหรอกไอตัวคลังบริหารทรัพย์สินนะครับถ้าเป็นที่เขียนในเชิงว่าได้รับกำไรสูงในการลงทุนระยะสั้นแต่มีโอกาสสูญเสียเงินต้นอันนี้เสี่ยงไม่ค่อยคุ้มนะครับอันนี้ไม่ค่อยคุ้มเวลาได้กำไรมาได้กำไรหลักแสนนะ ไม่ใช่หลักล้านนะครับเวลาเราลงเงินไปเราลงเงินเป็นแบบล้านล้านใช่ไหมแต่เวลาได้กำไรเนี่ยได้แค่100,000แต่เวลาเสียเนี่ยเสียแบบ เกือบล้านนะครับ ที่ดูแล้วได้กำไรดีสุดก็คือ ที่มันเขียนในเชิงว่าไม่เสียเงินต้นนะครับ นะเนี่ยรับประกันความปลอดภัยเงินต้นแต่เงินน่ะมันได้น้อยนะเงินมันได้น้อยเราลงทุนอย่างเงี้ย20 ล้านแต่เราได้กำไรประมาณ 100,000ไม่บางทีไม่ถึงแสนบางที 50,000 บางที 50,000 บางที 20,000 30,000 อะไรเงี้ยได้กำไรนิดหน่อยนะครับได้กำไรนิดหน่อยพีคๆหน่อยก็100,000 200,000อะไรเงี้ยพีคๆแต่จะไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะแล้วก็20 ล้านเนี่ยไม่หายแน่ๆนะ20 ล้านไม่หายแต่ ถ้าเป็นไอ้พวกเนี้ยอันเนี้ยหายนะครับไอ้พวกเนี้ยหายแล้วก็เวลาลงทุนต้องมีทองอยู่ในคลังด้วยนะครับแล้วในคลังของเมืองที่เพื่อส่งคนงานไปอย่างเช่นตอนนี้ถ้าผมจะลงทุนในเมืองของคาเบออนผมก็ต้องมีทองคำอยู่ในคาเบออนแล้วก็ส่งคนงานไปนั่งทำเนาะอ๋อแล้วก็การจะทำพวกนี้ได้เพื่อนๆต้องมีบ้านระดับหนึ่งนะครับเช่าบ้านไว้แล้วก็ทำให้คะแนนเป็นระดับหนึ่งนะเป็นระดับหนึ่งในการตกแต่งบ้านนะครับมีคะแนน เยอะที่สุดนะสำหรับบ้านหลังนั้นๆนะครับที่เพื่อนๆ ซื้อไว้เช่าไว้ เพื่อนๆถึงจะใช้ไอ้คลังบริหารทรัพย์สินได้หรือแม้กระทั่งในโหนดอื่นๆที่เป็นโหนดแบบโหนดหมู่บ้านแล้วมันมีกล่องพวกนี้สินค้าพื้นเมืองเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำพื้นที่ ในเขตนั้นน่ะให้เป็นบ้านระดับหนึ่งถึงจะสามารถใช้กล่องพวกนี้ได้อันนี้ก็บอกไว้ให้ทราบกันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันมากไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากแต่กล่องพวกนี้เป็นหนึ่งในไอเทมที่เอาไปขาย ไกลๆแล้วก็คุ้มค่าเหมือนกันนะแต่มันแลกมากับการที่เพื่อนๆต้องทำให้เป็น ระดับหนึ่งนะครับมันถึงจะคุ้มค่าที่จะทำไม่อย่างนั้นเหรอ ไม่คุ้มนะครับพูดเลยว่าไม่คุ้ม มากๆไหนจะต้องมานั่งเอาของไปยัดให้เป็นระดับหนึ่งไหนจะมีคนมาแข่งกับเราคะแนนเราต้องฉีกมากๆมันถึงจะได้แล้วก็ต้องใช้เงินจริงในการที่จะทำให้ บ้านหลังนั้นๆเป็นคะแนนระดับหนึ่งซึ่งมันยากครับ ผมพูดได้แค่ว่ามันยากเนาะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับยังไงวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย